สวัสดีครับ FC ทุกคน วันนี้ลุงหนวดจะพามารีวิวดอกไม้นานาชนิดกัน หลากหลายอย่างหลายชนิดครับ ทั้งเข้าไปชมในสวนกุหลาบของเราได้ว่ามีดอกไม้อะไรบ้าง ก่อนอื่นเรามาดูดอกไม้ชนิดนี้กัน เขาเรียกว่า โพรเทียครับพันโพรเทียพันจูเลียตนั่นเองพันจูเลียต โพรเทียจูเลียต ดอกไม้ราคาแพงครับ ตัดใส่แจกันนี้เหมาะเป็นอย่างยิ่งเลย แต่ตอนลุงยังไม่ตัดตอนนี้ เพราะว่าเห็นเขาออกดอกสวยงามอยู่ นกก็มาชอบกินเกสรด้วยก็เลยปล่อยให้นกกินสักพักหนึ่งก่อนเนาะ เราค่อยตัดใส่แจกันกัน เริ่มครับเริ่มบานแล้วเพิ่งจะเริ่มบานนี่เอง บานยากมากเลย ให้เห็นดอกจูมอย่างนี้นะ ไม่ใช่ว่าจะบานทันทีเลย ต้องรอหลายเดือนเลยแหละ จากต่ำ6 เดือนถึงจะได้ดอกบานออกมา เนี่ยเห็นจูมใหญ่ๆยาวๆอย่างนี้นะเป็น3 เดือน ค่อยบานออก บานช้ามากครับช้ามากๆแต่บานออกมาแล้วก็ คุ้มความสวยงามของเขาครับ แต่อดใจรอนานหน่อยหนึ่ง ปีนี้ออก ช่อจูมเยอะเลยปีนี้ โพรเทียครับโพรเทียมีหลากหลายพันธุ์ พันนี้ลุงเอาลง 4-5 ปีแล้วพันนี้ ยาวครับยาวนานเลยทนแดดทนฝนทน น้ำแข็งทนลมทนอะไรโหหมากหลากหลายปีกว่าจะได้ออกมาดอกได้อย่างนี้ นกชอบกินเกสรครับเป็นอย่างมากเลย ไปทีนี้เราเข้ามาดูสวนกุหลาบของเราหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง ลุงเริ่มตัดเริ่มดัดละเริ่มดัด ตัดดัดกิ่งไม้แล้ว กิ่งไม้พัน เมื่อวานก็ทำแข่งกับลมแรงมากเมื่อวานลมแรงจริงๆเลย เริ่มดัดครับดัดไปเรื่อยๆแล้วก็เดินมาดูพันธุ์นี้กันพันไม้พันธุ์นี้ เป็นพันธุ์เดียวกันกับเกรเดียวนะเกรเดียวกัน เกรเดียวเกรดี้เกรดี้เดียวกันพันธุ์นี้ ออกดอกก่อนเพื่อนแต่ลายสวยดีลายไทยนะลายสวยๆได้เหมือนลายไทยเลยเนาะ สวยงามครับพันธุ์นี้ นี่ เริ่มครับลุงเริ่มดัด เริ่มตัดกิ่ง ตัด ไม้ประดับของเราไปเรื่อยๆเมื่อวานนั่งตัดอยู่ตรงเนี้ย แข่งกับลมลมก็แรงมา แล้วก็ไหนจะมีนกแก้ว มาจับบนหัวหุ่นเนี่ย <laughs> รอลุงรอกินข้าวกับลุงมาเมื่อวานเนี่ย นกแก้วพันคิงนกแก้วป่าครับ มารอกับเราลุงอยู่ลุงต้องให้อาหารเขากินก่อนแต่มาทำงานต่อเมื่อวานนี้ ดัดกิ่งแล้วแต่ทำไปครับนี่ ตามประษาคนลุง <laughs> วัยเกษียณเนาะ <laughs> นี่ปีหน้าลุงว่าจะเอาใส่ จะขุดใส่กระถาง แยกออกจากกันออกจากพื้นดินออกไปด้วย เอาไว้นานๆไม่ดีครับเดี๋ยวเขาจะติดกันเราจะไม่ดีนี่ เริ่มติดกันแล้ว เพราะว่าช่วงฤดูหน้าหนาวครับช่วงเดือน พฤศจิกไม่ใช่ดิช่วงเดือน พฤษภามิถุนาครับคือช่วงฤดูขุดย้ายของเขา ค่อยขุดย้ายได้ครับเราจะเอาใส่กระถางไว้ เป็นไม้ประดับต่อไปครับ เอาไว้แจกเพื่อนข้างบ้านด้วยเนาะ ถ้าเพื่อนข้างบ้านเราเขาดีกับเราเราก็แจกเขาลุงชอบอยู่แล้วแบบนี้ นะแล้วก็กุหลาบก็เริ่มครับเริ่มจะออกดอกแล้วนี่กุหลาบของเรา เริ่มจะเห็นสีสันหน่อยแล้วตอนนี้ ผ่านลมผ่าน หนาวมา ไปสิทุกคนมาดูกุหลาบเลยเห็นไหม นี่เห็นแล้วกุหลาบของเราชื่นมาให้เห็นเป็น ประเดิมเป็นพันแรกแล้วพันนี้ นี่สวยงามดี ต่อจากนี้ไปก็ เป็นฤดูช่วงกุหลาบออกดอกครับ แล้วก็ ดอกไม้ฤดูร้อนออกดอกกัน นี่หอมๆครับทุกคน กุหลาบหอมๆอุ้ยทุกคนมาดูดอกนี้สิ พันนี้ลุงไม่รู้พันอะไรดูนะดอกใหญ่มากเลย ดอกเริ่มใหญ่แล้วนะเห็นไหม สวยงามครับเห็นไหม ประเดิมเอาดอกให้ดอกแรกครับแล้วก็ดอกจูมก็ตามมา สวนกุหลาบสวนแรกครับสวนแรกของลุง ไปเรามาดูพันธุ์ไม้พันธุ์นี้ชนิดนี้กัน พันธุ์นี้ชื่อว่านครับว่านพันธุ์นี้ชื่อว่านพีรูเวียนาครับพีรูเวียนา พันธุ์นี้ เป็นว่านออกด้วยหัว ออกดอกให้ชมทุกปีครับทุกปี ลุงก็ถ่ายทำรีวิวให้ FC ชมมาทุกปีทุกปีเหมือนกันนะถ้าใครเคยติดตามลุงมานาน คงจะรู้ว่า ทุกปี สวยงามแต่ตัดใส่แกนก็สวยงามดีครับในพันนี้ แต่ละช่อดอกนะจะเป็นเมล็ดอยู่ข้างในนะในช่อดอกนะ เพื่อดอกแห้งแก่เสร็จแล้วเมล็ดนี่โห เยอะมากทุกคนลงพื้นดินนี้เกิดขึ้นปุ๊บเลยนะ เสียอย่างเดียวนะเราไม่ได้อยู่เมืองไทยเนาะแจกแล้วถ้าอยู่เมืองไทยแจก FC แล้ว <laughs> แจกฟรีครับไม่ขาย <laughs> นี่ มันก็อย่างว่านะประเทศออสเตรเลียเราส่งพืชพันธุ์ออกนอกประเทศไม่ได้ครับโดนจับ ถ้าไม่โดนจับแต่เราต้องขอลิขสิทธิ์ขออะไรของเขาขอใบอะไรต่างๆถึงจะได้ ลุงไม่อยากทำครับ เราก็ดูความสวยงามไปก่อน ดีกว่าเนาะ นี่เช่นดอก ต้นกุหลาบ ปู่ย่าของเราต้นนี้เริ่มออกดอกให้ดูไม่เห็นแล้ว กุหลาบเก่าแก่ครับ อย่างต่ำนี่30 กว่าปีครับต้นนี้ เก่าแก่มากเลย สวนกุหลาบครับดอกไม้นานาพันธุ์คือสวนกุหลาบพูดง่ายๆเนาะ เริ่ม สีสันให้เห็นดอกจูมบานแล้วก็มี นี่ก็กุหลาบเลื่อยครับกุหลาบเลื่อยลุงก็ใส่กระถางไว้รอทำคานก่อน คานตอนนี้ยังทำยังไม่ทันกันงานเยอะ ก็เลยต้องเอาใส่กระถางไว้รอก่อน ขนย้ายมาจากบ้านหลังเก่าครับนี่ เพิ่งจะออกดอกให้ก็เลย เอาใส่ใน ถังนี้ไว้ชั่วคราวรอไปก่อนครับ รอไปก่อน ดูสิ อันนี้เขาเรียกว่า Seaside Daisy ครับทุกคนนี่ Seaside Daisy หรือว่า Daisy Seaside ขึ้นข้างตามทะเลนะทะเล เดซี่ สวยงามครับลุงชอบปลูก ถึงฤดูเขาใบแห้งเราก็ตัดใบออกตัดกิ่งแห้งออก ปีหน้าเอาขึ้นมาใหม่ครับสวยงามมีใบพืชนี้พืชพันธุ์นี้ บรรยากาศยามเช้าๆครับยามเช้าๆที่บ้านไร่ของเรา สวนกุหลาบสวนแรกครับสวนที่สองเราของเราอยู่โน้นเนี่ยยังไม่ได้ไปถ่ายทำให้รีวิวให้ชมกัน เราสักพักกันก่อนเนาะ เราดูตรงนี้ก่อน ไป ลุงเขาจบตรงนี้ก่อนนะทุกคนหวังว่าคงชอบกัน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับผม